สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS นะครับห่างหายกันไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เลยเนาะไม่ได้ลงคลิปเพราะช่วงนี้ก็วุ่นๆนิดนึงครับนะครับวันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับวันนี้จะมาพูดถึงนกคอเอียง <laughs> นกคอเอียงนะครับสาเหตุของการคอเอียงนี่เกิดจากได้อะไรบ้างถ้าเป็นลูกนกเนี่ยที่เราปล่อยให้พ่อแม่เนี่ยที่อยู่ในรังเนี่ยเลี้ยงลูกนกบางทีพ่อแม่เนี่ยอาจจะไปทับคอลูกนกได้ทำให้กระดูกหรือระบบประสาทอะไรเงี้ยครับนะครับทำให้ผิดปกติได้ผิดรูปได้ทำให้คอเขาเอียงตรงนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากัน เมื่อไหร่ที่เราจะต้องดามเมื่อนั้นก็คือว่าตอนที่เราเห็นนั่นแหละครับก็ควรเอาออกมาดามการดามมีหลายวิธีเลยอันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งที่ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับประหยัดเงินประหยัดงบแล้วก็ง่ายครับใช้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่นกแล้วแต่ความโตของนกนะครับถ้ายิ่งดัดเร็วตอนน้อยอายุน้อยๆก็ยิ่งหายได้ไวโดยเฉลี่ยประมาณสัก
Okay.
15-20 วันโดยเฉลี่ยนะครับน่าจะดีขึ้นนะตรงนี้อ่ะอุปกรณ์มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้เลยฟองน้ำนะครับก็ฟองน้ำหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปมันก็แผ่นเท่านี้นะแผ่นเท่านี้ก็5 บาทเองนะครับกับกรรไกรที่ผมมีอยู่เนี่ยครับ กรรไกรแล้วก็ผมใช้ตัว Neopor นะครับไมโครพอ Neopor เป็นตัวเทป นะครับเทปที่คุณจะใช้เนี่ยก็ต้องเป็นเทปที่มันไม่คมมันไม่บาด ตรงคอเขานะครับเป็นเทปที่ ใช้ติดแผลติดผ้าก๊อซอะไรพวกนี้นะครับก็เอามาจากร้านยาบ้านผมนี่แหละนะครับก็ไม่กี่ตังค์20 บาทมั้งตรงนี้ครับนะครับวิธีทำก็คือว่าคุณก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับตัวนี้แหละอันนี้รูๆเนี่ยผมตัดไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนถ่ายคลิปนะ ผมก็จะตัดเอากรรไกรตัดเข้าไปฟืบแล้วเราก็ตัดเป็นรูตัดไปเป็นรูให้มัน กลมๆไม่ไปฟิตคอเขาเกินไปนะครับไม่ไปค้ำคอไม่แน่นเกินไปแต่ก็ต้องไม่หลวมเกินไปนะครับเพื่อจะทำให้คอเขาเนี่ยดามได้นะครับตรงได้นะครับเวลาพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะเอาตัวเนี้ยง้างออกนะครับง้างออกแล้วก็ทำดามมันไว้เลยเนี่ยดามมันไว้เห็นไหมครับนี่ดามมันไว้เลยเห็นไหมครับ โผล่ขึ้นมาแต่หัวนะเห็นไหมครับพอโผล่ขึ้นมาแต่หัวเสร็จปุ๊บผมก็จะเอาตัวสกอตเทปเนี่ยติด นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แกะสกอตเทปก่อน นะครับ สายตาไม่ค่อยดีแล้วเริ่มแก่แล้วเนี่ย เราก็สกอตเทปมาติดไว้ปึ๊บ ติดให้แน่นหนานิดนึงนะ ติดให้แน่นหนานิดนึงนะครับ อันนี้จะทำเร็วๆให้ทุกคนดูนะครับ ก็อ่ะพอลูกนกมาอย่างนี้ก็ฟรื้เข้าไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งโวยวายนะครับพอปิดตรงเนี้ยเห็นไหมครับ คอเขาจะค้ำอยู่เงี้ยนะครับคอเขาจะค้ำอยู่เงี้ยมันบล็อกคอเขาละนะครับเห็นไหมฮะ พอมันบล็อกคอแล้วเนี่ย หัวเขาก็จะไปไหนไม่ค่อยได้ละนะครับแล้วเราก็เอาสกอตเทปติดตรงนี้อ่ะ ติดตรงนี้นะติด อ่ะ ติดตรงนี้ติดไปอย่าเพิ่งติดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับก็ติดไปสมมติว่าติดแล้วนะอันเนี้ยอ่ะติดตรงเนี้ย ติดไปฟืบอ่ะติดไปก่อนติดให้มันแน่นหนาไม่ให้มันเคลื่อนได้บล็อกไว้เลยนะครับเห็นไหมฮะอย่างเงี้ย แต่เนี้ยสำคัญมากเลยครับว่าคือถ้านกโตเนี่ยนะครับนกโตเนี่ยเราบล็อกคอไว้แล้วเราก็เอาอย่างเงี้ยค้ำไว้เห็นไหมครับผมจะค้ำไว้ให้มันพอดีกับกล่องตัวเนี้ยไม่ให้นกเขาเคลื่อนไปไหนอะแกะออกก่อนแล้วกัน เวลาที่ทำเนี่ยไอตัวตรงเนี้ย แผ่นตรงเนี้ยมันต้องไม่หนาไปด้วยแผ่นเนี้ยมันต้องไม่หนาไปเมื่อไหร่ที่มันหนาไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับพอเราบล็อกไว้แล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันหนาเนี่ย นะครับอ่ะดูตรงนี้อ่ะพอผมบล็อกไว้แล้วนะดูครับมันพอดีกับคอนะครับพอดีกับคอเขาเลยเห็นป่ะครับคือมันไม่ไปกดครอปเขาอะไม่ไปกดไอตัวกระเพาะพักเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่กดกระเพาะพักเขาเนี่ยระบบย่อยเขาจะมีปัญหาคุณต้องดูดีๆนะครับ อายุเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับก็สำคัญเหมือนกันน่ารักปะนะครับพอคุณทำเสร็จคุณก็อาจจะแบบ ทำรูปหัวใจติดเข้าไปให้มันน่ารักนิดหน่อยนะ รูปหัวใจรักเมียนะรักเมียนะดามคอยังคิดถึงเมียนะไม่ธรรมดาจริงๆ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ติดสกอตเทปตรงนี้ ติดสกอตเทปไว้เวลาป้อนอาหารเนี่ยครับก็ป้อนตามปกติเลยอาจจะไม่ต้องถึง 10% ไม่ต้องเต็ม max ของมันนะครับถามว่าดามระยะเวลากี่วันเริ่มต้นก่อนเลยครับประมาณ 10-14 วันประมาณนี้ครับนะประมาณนี้มีน้องคนนึงเมื่อเดือนที่แล้วเนาะนะครับมาถามผมว่าเอ้ยพี่เงินนกคอมันเอียงอย่างเงี้ยทำยังไงตั้งแต่แรกเกิดนะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูคลิปนี้กันอันนี้ยืมคลิปของน้องเข้ามาคลิปแรกเกิดมันเป็นแบบนี้เลยพอเป็นแบบนี้น้องเขาถามว่าทำยังไงผมก็เลยบอกว่าต้องเอาตัวนกเนี่ยแรกเกิดเนี่ยครับก็มาดามด้วย แผ่นโฟมเลยพอดามด้วยแผ่นโฟมเสร็จปุ๊บก็บล็อกมันอยู่ในแก้วบล็อกมันไว้อยู่ในแก้วแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยพอบล็อกมันไว้ในแก้วนี่ฮะทุกคนต้องจำเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่นกเนี่ยมันโดนบล็อกไม่ให้เคลื่อนที่ไปเนี่ยเวลาอึมันก็จะอึอยู่ที่เดิมถูกไหมฮะพอเวลาอึอยู่ที่เดิมเนี่ยมันจะทำให้ตูดเขาฮิปนะฮะคุณลองดูไหมล่ะว่าเอาตัวคุณอะไปนั่งฉี่ที่เดิมตลอดอะเปียกๆชุ่มๆเนี่ยมันไม่สบายตัวหรอกพอไม่สบายตัวนกก็ จะนอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับไม่ค่อยดี พอนอนหลับไม่ค่อยดีสุขภาพไม่แข็งแรงภูมิก็ตก เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนกระดาษทุกๆ ตอนที่เราป้อนเขาอะครับต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับต้องเปลี่ยนบ่อยๆ แต่ถ้านกโตเนี่ยเราก็ใช้ไอ้ตัวตะแกรงนะครับ ตัวตะแกรงที่รองเนี่ยให้นกเขาอึลงบนตะแกรงแล้วก็ถ่ายลงมาได้เลยนะครับ เหมือนตะแกรงตรงเนี้ย เหมือนตะแกรงเนี้ย นะครับ เหมือนตะแกรงเนี้ยเราก็ใช้ตะแกรงนี้ได้นะครับ ใช้ตะแกรงนี้ได้รองบนตัวตะแกรงสแตนเลสแล้วก็เอาตะแกรงนิ่มๆรองอีกทีหนึ่งนะครับไอ้ตะแกรงตัวนี้เราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยนะครับ ร้าน ไอ้เกษตรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับหาซื้อได้ตามห้างเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ตัวเล็กก็ใช้รูที่ถี่หน่อย ตัวใหญ่ก็ใช้รูที่มันกว้างหน่อยนะครับ ให้มันสมดุล เพราะว่าถ้าพอนกมันอึลงไปแล้วเนี่ย มันจะได้ผ่านตัวนี้ลงไปได้ แต่ก็ไม่ให้ใช้รูที่มันใหญ่เกินไป ถ้ารูที่มันใหญ่เมื่อไหร่นะครับ จะเกิดปัญหาไง ไอ้เท้านกเนี่ยจะเข้าไปติดในตะแกรง พอเข้าไปติดในตะแกรงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดึงไม่ออก พอดึงไม่ออก ความซวยบังเกิด นกขาติดขาหักตามมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรคุณต้องคิดให้รอบคอบนะครับ เพราะมันคือสิ่งมีชีวิต ขอคั่นรายการสักนิดนะครับ ผมจะมาแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ Psittaculture ของโทนี่ซิลวาครับ ผมได้ลิขสิทธิ์จากโทนี่ซิลวามาแปลเป็นภาษาไทยแต่เพียงผู้เดียว เล่มนี้จะประกอบด้วยวิธีการฟักไข่ การคำนวณน้ำหนักไข่ วิธีการอนุบาลลูกนกตั้งแต่แรกเกิด ยันนกโต พร้อมทำพันธุ์ อาหารที่ควรจะให้ในแต่ละสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกระตั้ว คอนนัว โนลี มาคอ อิเล็กตัส แอฟริกันเกย์และอเมซอน ทุกอย่างที่คุณอยากรู้อยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดกรงที่ควรจะทำ ขนาดรังที่ควรจะใช้ วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่คุณจะเจอกับนกแก้วปากขอ พร้อมด้วยเรื่องสำคัญเรื่องโรคครับที่คุณจะต้องรู้ ผมบอกเลยครับว่าหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์สำหรับคนรักนกที่คุณจะต้องมีไว้ครับ Psittaculture ถามว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องแกะพอผ่านไป 7 วันคุณลองแกะดูซิมันก็จะค่อยๆดีขึ้นพอ 7 วันนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นชัดเลยไอตัววิธีที่สำคัญเนี่ยตอนที่เราผ้าเทปไปแปะเนี่ยฮะผ้าเทปเนี่ยต้องไม่แข็งเกินไป เมื่อไหร่ที่มันแข็งเกินไปเนี่ยมันก็จะไปบาดคอเขาถูกไหมฮะอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ต้องไม่หลวมไป ไม่ฟิตเกินไป มันก็จะทำให้นกที่มันรำคาญได้นะครับคุณก็ดูครับระยะเวลาที่คุณจะใช้มันเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับบางตัวก็อาจจะพอมันโตมากแล้วมันอาจจะไม่กลับมา 100% อาจจะแบบ 80-90% อะไรประมาณนี้นะครับ ใครมีเคสแบบไหนแล้วมีการดามคอแบบไหนที่เอ้ยพี่เงินผมดามคอแบบนี้แล้วโอเคนะ นะครับระบบย่อยดีอะไรดีก็เอามาแชร์กันครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆของผมครับที่จะแบ่งปันในวันนี้นะครับใครชอบคลิปคอเอียงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS ด้วยครับฝากไปกับน้อง Double Yellow Magna นะครับวันนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ